มีสภาพคล่องดี มีช่องทางสร้างรายได้จากการเจรจาค้าขายและจากทรัพย์สินค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์นีน่าศิษย์โหรฟันธงสำหรับการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ ในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน ในช่วงวันที่ 20 ถึง 26 กรกฎาคม 2568 ค่ะ สำหรับดวงในสัปดาห์นี้ในด้านของการเงิน มีดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวและดาวเจ้าเรือนพันธุ ซึ่งหมายถึงทรัพย์สิน บ้าน ที่ดิน โคจรในตำแหน่งเกษตราธิบดี และมีดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ซึ่งหมายถึงการเจรจาติดต่อสื่อสาร โคจรอยู่ในเรือนภพการเงินค่ะ จึงส่งผลให้ในด้านของการเงิน มีช่องทางสร้างรายได้จากการเจรจาค้าขาย การเป็นนายหน้าและรายได้จากทรัพย์สินค่ะ ช่วงนี้ควรบริหารเงินให้ดีค่ะ เพราะมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว บุตร บริวาร และสุขภาพ และที่สำคัญค่ะ ควรหลีกเลี่ยงการค้ำประกันให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ในด้านการงานค่ะ มีดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการงาน โคจรมาทับตัว ส่งผลให้ในด้านการงาน มีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ มีภาระหน้าที่ให้รับผิดชอบเพิ่ม การเจรจาติดต่อประสานงาน การแก้ปัญหาสำเร็จลุล่วงดี มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลให้ประสบความสำเร็จอีกด้วยค่ะ เพื่อให้มีโอกาสประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจารย์แนะนำให้บูชาเหรียญเทวดาพระพุทธ ซึ่งเป็นเทวดาประจำตัวค่ะ และทาสีผึ้งโหราธิบดี พระยันรวยล้านล้านหลวงปู่ศิลาค่ะ เพื่อเป็นมงคลเสริมดวงชะตา โชคลาภ การเจรจา ทำสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จราบรื่นค่ะ มาถึงในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะสำหรับคนมีคู่ค่ะ ช่วงนี้ความรักดีค่ะ คู่ดูแลใส่ใจ มีส่วนช่วยสนับสนุนในเรื่องของการงานค่ะ คนโสดค่ะ พบคนถูกใจจากการทำงาน การออกงานสังคม และมีโอกาสสานสัมพันธ์กันไปในระยะยาวเลยค่ะ ในด้านสุขภาพค่ะ ระวังการเจ็บป่วยและอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับกระดูก กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น จากกิจกรรมที่ต้องใช้แรง ควรลดความรุนแรงในกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งการออกกำลังกาย การเล่นกีฬา ควรทำให้ถูกวิธีและเหมาะสมกับสภาพร่างกายค่ะ แล้วพบกับอาจารย์นีน่า ศิษย์โหรฟันธงได้ใหม่ สำหรับการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ